สวัสดีค่ะ จากใจนักเขียน นิยายเรื่องปลาวาฬซ่อนรัก เป็นนิยายเรื่องที่สองที่ผู้เขียนได้แต่งขึ้น นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายแนวรักโรแมนติก ดำเนินเรื่องโดยเหล่าวัยรุ่นหนุ่มสาวในรั้วมหาวิทยาลัย นางเอกของเรื่องเป็นหญิงสาวค่อนข้างมีฐานะ เธอตกหลุมรักหลานชายของเพื่อนของคุณป้าของเธอ ซึ่งเขามักจะมาที่บ้านของเธอบ่อยๆ เวลาล่วงเลยมาถึงสองปี เธอตัดสินใจจะบอกความรู้สึกนี้ที่มีให้กับเขาได้รู้ แต่โชคไม่เข้าข้าง ในวันที่เธอไปกินข้าวที่บ้านของเขา ก็พบว่าเขามีคนที่รู้ใจเสียแล้ว หัวใจเหมือนถูกฟ้าฟาด แต่ความหวังก็ดูยังจะไม่พังทลายไปเสียทีเดียว เพราะคุณป้าของชายคนที่เธอแอบรัก สนับสนุนอยากให้เธอเป็นหลานสะใภ้ของท่าน ความรักที่กำลังจะมอดดับ ถูกชักนำพาให้เห็นทางสว่าง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ลงสนามหัวใจ ชายอีกคนก็เข้ามาขัดขวางเสียก่อน ปลาวาฬ ชายหนุ่มผู้มีใบหน้านิ่ง บุคลิกเยือกเย็นสุขุม หากไม่ใช่เพื่อนในกลุ่มของเขาแล้ว เป็นไปได้ยากที่เขาจะพูดคุยด้วย แม้เขาจะมีบุคลิกที่ไม่สนใจใคร แต่ก็ใช่ว่า เขาจะละเลยความรู้สึกของเพื่อน เมื่อเพื่อนเดือดร้อน เขาก็เต็มใจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ เช่นกัน ความรักของกวิน เพื่อนรักของเขา กำลังจะถูกแทรกกลางโดยหญิงสาวคนหนึ่ง เขาจะยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ เพราะกวินและคนรักคือคนที่เขารักมาก ใช่แล้วล่ะค่ะ พระเอกของเราแอบรักแฟนเพื่อน ปลาวาฬสรรหาวิธีมาจัดการกับลดา เพื่อไม่ให้เธอเข้าใกล้กวินเพื่อนของเขา ความใกล้ชิดก็เกิดเป็นความรัก แต่ต่อเมื่อทั้งคู่มีใจให้กันแล้ว ก็ใช่ว่าความรักจะสุขสมหวังง่ายๆ เพราะครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมีเรื่องบาดหมางใจกันมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นวัยรุ่น ลดาและปลาวาฬจะลงเอยกันได้อย่างไร ความรักต่อจากนี้จะสุขสมหวังหรือไม่ ติดตามความรักของทั้งคู่ได้ใน ปลาวาฬซ่อนรักได้เลยนะคะ